ก็สบายดีทุกคนวันนี้ลินดาจะพาทุกคนมาขีดสุพักยุทธานีสุภาอยลาไม่มีน่าจะบ่ค่อยมีเด้อเนาะทุกคนฮูโบว่าสุพักเป็นอย่างน่าจะฮูอะไรเพราะว่าเขามัก่ายลงส่องอยู่นี่จะมาให้เบิ้งว่ามีพักแน่เอาไปอีกเขามาเบิรงเลยอ,อันนี้ยอดเออเลยล่ะยอดบวบยอดออบวบเลยอ,อ,อันนี้ค่น,นคนไทยเขาเอิ้นอย่างมักโจ๊อออกอันนี้ยอดมักโจ๊กพักอันนี้วะ จักเละลืมแล้วข้าวสารสลุดป่ะบุเม่นบุเม่นสลุดแอนสลุดมางแน่เนาะสวรดเป็นมากมากเงี้ยงวะที่มัน้ออมังนอดอันนี้ยอดพักแมวพักแมวถ้าคนไทยก็ยอดพักแมวอ่ะเด็ักแมวหรือว่าอันมะละวานยอดมะละวานซื้อแบบ ชื่อมะระหวานยอดมะระหวานเจ,จะจะพูดแบบนี้อยู่ใน่จะพูดพี่พี่น้องโซนเผาไม่ได้นะไม่จริงเขาเรียกแบบนี้จริงนะ,ะใช่ในโครงการหลวงอนะ่ะหรือว่ายอดมะละหวานอแล้วก็มีมะทั่วตัวฝักยาว,ายาวมีอะไรแล้วก็จะเอามาใส่นะตอนนี้ออันนี้นะส้มแนกันะเลยแล้วก็จะมีผัก ผักกาดกาดดอกกาดโดออันนี้เขาเรียกผักกาดโสมบ้านเาบ้านเขผักกาดซอมเนาะเบื้องเราก็จะไม่เบื้องแล้วก็จะมีพักเที่จากกาญนี่เอาบริเวณจุ่มผักโหมผักโหมนี่เขาก็เอิ้นผักโหมคือเอาผักโขมผักโหมผักโหมผักโหมผักบุ้งผักกาดดอกกาดดอกกาดดอกผักกาดดอก การอกมันนะเนาะเขาวเราเอิญทำก้านโจ๊กอ้าวทว่ายอดจองเลยดิฉันยอดจองยอดยอดมักโจงจริงเลยจำไม่ได้ข่าวบุกินกินบอกกินอยู่กินอยู่ก้านจองน่ะเขาเอิญเนี่ยก็ผักก้านจองนั่นแหละผักก้านโจ๊กโมโหทุกการเอาบมลัยไมคนไทยเนาะ คนไทยมาคอมเมนต์อุตส่าห์ไปอยู่ตั้งหลายปีอุตส่าห์ไปอยู่ตั้งสี่ปีโอ้ต้องเรียนสัพท์เศรษไม่ได้อยู่บ้านนองไงอยู่กรุงเทพแบบเยอดผักแมวอ่ะเนาะอันนี้เนาะยอดผักแมวหรือว่ามะละหวานถ้าคนไทยจริงๆเขาเรียกยอดมะละหวานเพราะอยู่กรุงเทพเนาะเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพมันมีเนาะกรุงเทพเขากินอย่างสิกรุงเทพเขากินไาหซีไีค่ะ ก็กินอาหารกินแต่หมูพันธ่เหรอหมูพันธกับไก่ซีฟีเนื้อต้นขักตุ้ยนะกับเขากินต้นผักตุ้ยกับเขากินผักตุ้งผักกองตุ้งคือผักกาดกับผักกาดจีนอันนี้ผักกาดจีนมันเป็นหัวในแบบกองตุ้งอ่ะผักคะน้าคนกรุงเขากินคะน้าหมูกรอบคะน้ามันฝอย มามีไม่ได้กินหรอกซุกพงซุกพักดินะซุกพักบัวมีอือซุบิมีอออออไม่หัหาซอยังบัวมีใช่ถ้าไข่อกเลยอร่อยใส่เลยใส่อร่อยอันนี้นะอร่อยมันปักมื่อสิผักสี่เหลาสีฝรั่งสีฝรั่งยอดผักสีฝรั่งดอกมาดอกผักสีฝรั่งคนขานเยอะมากค่ะวันนี้มาเกิดอยู่ลาว ไปอยู่ไปดูอยู่ในห้องไปยุงกำลังมาตอดี้ยุงมาแล้วจม,มิออนงานเอามีดมาสิเยอะอยู่ยนะไปพิกข้าวก่อนว๊ะโฟนอคจาอนต่อไปเขากจะมาอันมาลวกนะทุกคนมาก็กพักกันใส่พักลงไปเลยน้ำกาเขาอาจจะใส่รสด,ดีน้อยนึงเด้ยทุกคน ค่อยๆเห็นจุระวังใส่เลยนะทุกคนพักเนี่ยตัวพักเนี่ยใส่ลงไปเลย,เลยทำกระเจ็๊ยบส่งฮอบนะเพราะว่าพักเขาหลายอินดักกจะเจ็ดยสองฮอกเมนูนี้อ่าไข่เคยกินอ่าคอมเมนต์ลินดาเด้อเพราะว่าอินด,ดักจะแยกฮู้อ่ะนะ พรา,ามีเอื้อเพื่นบอกว่าคนไทยนะะเขาบ่ค่อยได้กินสุปพักเมนอกเพราะว่าอันนี้คือถ้าว่าคนลาวก็คือจะนิยมคือจะนิยมหลายเลยถ้าว่ากินซุปพักอ่ะไอแล้วก็จะมาเกียงเกี่ยงนะทุกคนเกี่ยมก็คือจะมีนี่เลยขิยงเนาะ ข,ขิงแล้วก็ใส่เกลือลงไปขิงแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ต่างเรนดาดต่างขิงก่อนอุ้ยเป็นอะไร ส่งนอ,อันนี้ก็คือขิงก็ทึ้งส่ไปเลยนี่ทุกคนลังจากที่เราลวกพักเร็วค่ะเอาพักอกากหมอเนอะให้มันสูดดินน้ำนิดนึง น้อยนะค่ะปะจิ้นเอามาใส่ใส่ลงไปเลยเด็กกะให้มันมีน้ำแน่แหลนะเนาะมันจึงเซฟฮัลโลมีน้ำเลยกับมบะเซฟนะทุกคนเด็กกะ มอพักไว้ให้มันเย,ย็นจังน่อยยิ่งแบบเราจะใส่นี่เลยใส่ขิงที่เราตับไว้ใส่หมดนี้เลยเนาะใส่ลงไปเลย,ย,ย,ยเลือกโซมาไปจะมาทีมีน้ำให้มันเนใส่อะไรนี่ยแบบตมม้มก๋วยี๋ ทิ้งที่คาดมาได้เลยกับเป็นงาทุกคนงาขาวงาขาวกับมะพร้าวน,นี่กัเป็ดมะเขือแห้งแบบนี้เลยนะทุกคนงาขาวกับพริกแห้งแส้งไปตรงไปเลยและอย่าลืมใส่มะงงนาวไปดีว วินดาจะคั่วพร้อมกันเลยเนาะจะใส่งาหลายๆทุกคนมันจะได้หอมคั่วพร้อมกันไปเลยดินดาฟานคั่วหลายรอบก็กลเลยเฮ็ดแบบนี้ไปเลยคั่วให้มันหอมเด้อ กวางไงออ้หตอกตอกตอกเต็กวางายให้มันเต้นเลยทุกคนให้มันเต้นให้มันหมดทุกไว้ ไปสนิทกัอนนะแล้วเราก็จะมาตามัดมาเพากาอวกานยานมันเพศเกินไป ามแล้วนะดีดาไปจะใส่ลงไปเลยแลวเราจะมาปรุงนะทุกคนปรุงด้วยรสดีรสดีนี้ใส่ลงไปเลยใส่รสดีแล่ไปดมดืมค่าเป็งนัวเนะาะเป็งนัวจะใส่ในหนึ่งคน,นที่คาดรไยแรกก็คือนําประเด็นทุกคน เน้นๆน้อปะเล็กแล้วก็จะมาคลุกเค้าให้เข้ากันน้ำตาลปนคลุกเค้าให้เข้ากันแล้วก็ซีเมองถ้าว่ารดชาานมันโอเคแล้วก็แล้วก็กินได้เลยเนาะ ยินาแอบตื้อมาเกียเซนา่ะเพราะว่าอันนี้ลินดามาก,กินเพลิดันนั้นทุกคนก็จะมาซีเบิ้ลอืมเซ็อืมเบรกูเลยทุกคนอืมนีนี่ก็แล้วแล้วเป็นสุภาของสาวลินดาสาวลาวนะทุกคนถ้าว่าไผ่เบิ้งกปอย่ลาลืมกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่ง ก็เป็นกำลังใจดินดาสาวเราเดืนร่สำหรับใครที่มาก,กับสามารถไปเฮ็ดกินไดนเดยทุกคนอาหารแซ่บของคนลาวเนาะทุกคนบ๊ายบาย